สวัสดีครับ ผมวิน BSG Glass วันนี้ผมจะพามาเปิด Showroom กระจกดีไซน์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในของ Showroom เราก็จะเห็นการตกแต่งด้วยกระจกในหลากหลายรูปแบบด้วยกัน การเดินทางก็สะดวกสบาย สามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่ง Showroom ก็อยู่ติดกับสถานีวงเวียนใหญ่ทางออกประตูที่หนึ่งเลย พอเข้ามาในบริเวณด้านในเนี่ย เราก็จะพบกับกระจกดีไซน์ในหลากหลายสไตล์ด้วยกัน โดยจะมีกระจกตัวอย่างทั้งขนาดเล็กและขนาดการใช้งานจริงด้วยนะครับ หรือสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในแคตตาล็อก และที่สำคัญเรายังมี GlassGet แอปพลิเคชันกระจกจาก BSG Glass นอกจากนี้เราก็จะได้เห็นการใช้งานกระจกจริงๆกันด้วย นี่ก็เป็นตัวอย่างการนำมา top โต๊ะด้วย Fabric Glass ส่วนต่อมาก็จะเป็นห้องกระจกอะคูสติก กระจกที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากด้านนอก พอผมเข้ามาในห้องนี้แล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกถึงความเงียบมากกว่าเดิมเยอะเลย ต่อมาก็จะเป็น Switchable Glass หรือ Smart Glass เป็นกระจกอัจฉริยะปรับไฟฟ้าที่สามารถควบคุมการเปิดปิดได้ด้วยสวิตช์เพียงเท่านี้กระจกก็จะสามารถปรับจากฝ้าเป็นใสได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส ในส่วนนี้เนี่ยผมก็จะพาขึ้นมาชมกับ Skywalk พื้นกระจกที่เป็นกระจกที่มีความปลอดภัยสูงจริงๆนะครับ ไม่ตกลงมาอย่างแน่นอน ปลอดภัยหายห่วง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Showroom BSG Glass อย่าลืมติดตามพวกเรากันได้ทางช่องทางต่างๆได้เลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ